ช่วยชีวิตลูกเรือโคลัมเบียสุดทรหด ลอยเคว้งในมหาสมุทรกว่า 2 เดือน ตามรายงานลูกเรือ4รายได้เดินทางออกจากโคลัมเบียด้วยเรือขนาด 7 เมตร ราว 2 เดือนที่แล้ว ขณะเดินทางเครื่องยนต์เรือเกิดล้มเหลว ทำให้พวกเขาต้องลอยเคว้งคว้างอย่างไร้จุดหมาย แต่พวกเขารอดชีวิตมาได้ระยะเวลาหนึ่งด้วยการรับประทานนกนางนวลและปลาเป็นอาหาร ต่อมาลูกเรือ3รายเสียชีวิตลงในช่วง2เดือนในมหาสมุทร ชายคนหนึ่งที่โชคดีและรอดมาได้ได้เก็บรักษาหนังสือเดินทางของเพื่อนๆเอาไว้เป็นหลักฐานการระบุตัว ผู้รอดชีวิตวัย 29 ปีรายนี้ ถูกพบโดยเรือสินค้าสัญชาติปานามา ณ จุดที่ห่างออกไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะฮาวาย ราว 3,200 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 26 เมษายน ก่อนที่เขาจะได้รับความช่วยเหลือต่อจากยามฝั่งของอเมริกา ผู้รอดชีวิตเดินทางถึง HONOLULU เมื่อเช้าวันพุธ ขณะนี้เขาถูกส่งมอบให้กับสถานกงสุลโคลัมเบียแล้ว คุณคิดว่าช่วงเวลา2เดือนในมหาสมุทรน่ะจะมีเหตุการณ์แบบคนกินคนเกิดขึ้นบนเรือหรือเปล่านะ